สวัสดีค่ะกลับมาพบกับ uglypiggy Channel อีกแล้วนะคะ วันนี้เป็นวันพุธที่ 31 มีการ update ของทางเกม Seven Knights นะคะ วันนี้ uglypiggy ก็จะมาให้ดู costume นะคะว่ามี costume ตัวไหนบ้างที่ มีการเพิ่มเข้ามาใหม่นะคะ เดี๋ยวไปดูกันเลย นี่เลยชุด costume มิงมิงได้มาแล้วค่ะ จากกิจกรรมเก็บใบ clover 15 ใบโหกว่าจะเก็บได้นานอยู่อะตอนที่เล่นอะ เดี๋ยวเราไปดูตัว costume ของตัวอื่นๆกันเลยนะคะ นี่เลย นี่ตัวละครที่มี costume add เข้ามาใหม่ก็จะมีอีวาน คาริน สนิปเปอร์ ยูอิ เบลิก้า เฮเลเนีย แล้วก็เฮเวนเนียนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูแต่ละตัวกันเลยว่า costume จะสวยขนาดไหนนะคะ นี่สำหรับราคา costume นะคะ ก็จะอยู่ที่ 200 รูบี้แล้วก็ 10 โทปานะคะ ก็คือจะชุด costume นี้ก็คือจะจำกัดเวลาเหลือระยะเวลา 13 วัน 21 ชั่วโมง ตื่นเต้นแล้วเข้าไปดูชุดจริงกันเลยดีกว่า ก็ได้ดูไปแล้วนะคะสำหรับ ชุดคอสตูมที่เข้ามาใหม่ของตัวละครทั้ง 7 ตัวว่ามีหน้าตาหรือว่าแบบสวยๆน่ารักเท่หล่อขนาดไหนก็ได้ดูกันไปแล้วนะ ก็เท่าที่ดูนะ ก็ส่วนใหญ่นี่ชุดโอเคนะ ชุดสวยแบบชุดแบบคารินหรือแบบยูอิอะไรอย่างเงี้ยแบบคือน่ารักอะดูแล้วอยากได้พวกอีวานพวกอะไรอย่างเงี้ยก็เท่ดีอะ สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่แบบว่ารู้สึกแบบ เล่นหรือว่าเล่นตัวละครพวกนี้อยู่นะคอสตูมก็น่าซื้อนะ น่าสนใจนะ อย่าลืมฝากกด Subscribe ติดตามหรือกดไลค์แฟนเพจให้ด้วยนะ เพื่อติดตามข่าวสารใหม่ๆจาก Ugly Piggy วันนี้ไปก่อนแล้ว บ๊ายบาย